นี่ฮะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม ตอนนี้ก็เราได้ของเล่นใหม่แล้ว <laughs> ของเล่นใหม่ของเรา เป็นเครื่องสีข้าวนะครับ ตัวนี้เราเพิ่งไปถอยมาหมาดๆ เลยนี่ เราจะให้ทางด้านทีมงานนะครับ เขาได้ทำการสีให้ดูนะ นี่เราข้าวใหม่ครับตัวนี้ เทเลย มาดูวิธีการกันนะครับ ตัวนี้ ตัวไหนตัวปิดเปิดหรือว่ายังไง อ๋อ ตัวนู้นเป็นตัวเปิด เป็นสวิตช์สับเนาะ ขึ้นครับ อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวเปิดข้าว อ๋อ เปิดข้าวลง
ก็ให้มันลงมาข้างล่าง
อ๋อ ลงมาข้างล่าง
เปิดตัวนี้
อ๋อ อ๋อ ไหลแล้วครับ
ลงจบ
นะฮะ แนะนำที่ทางด้าน อ๋อ ตัวนี้ไว้เปิด อ๋อ ตัวปรับข้าวขาว ตัวไหน เราจะปรับถึงตัวไหน
ก็ประมาณให้ดูว่ามันเป็นข้าวเหลืองหมดอ่ะ
อ๋อ ก็คือว่าต้องดูตัวนี้ อ๋อ เป็นเม็ดข้าวแล้วนะ เป็นเม็ดสีขาวๆ เลยนะ ดูครับ ข้าวสวยไม่สวยของเราครับ นี่ ไม่ยากครับ ใช้การไม่ยากเลย นี่อะไร
อันนี้ตัวปรับให้ข้าวลงช้า แต่ไม่ต้อง
อ๋อ อ๋อ นี่ฮะ แค่นี้ครับ ง่ายๆ ครับผม โอ้ โอ้ เม็ดข้าวครับ โอ้ สวยงามมากเลย นี่ ข้าวใหม่ฮะ ข้าวใหม่ตัวนี้ ครับ ไปรอดูก่อนครับ นี่ฮะ สนใจก็ช่างดีครับ สุรินทร์นะครับ อยู่ถนนเส้นลำดวน ใกล้ๆ ก่อนถึง ถ้ามาจากสุรินทร์นะครับ ก่อนถึงรถนะ เต็นท์รถของ ลืมชื่อเต็นท์รถครับตัวนั้น เนี่ย เดี๋ยวทดสอบครับ ลองดูสวยงามครับผม สวย สวยมากเลย ขาวจั๊วะเลยอะ ปรับมาที่
ประมาณนี้แหละ
ประมาณ 11 12 เนาะ ประมาณนี้แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเราต้องดูตัวข้าวด้วยว่ามันเป็นแบบไหนนะ เนี่ยมีสามทางครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวสวย เบอร์รอง แล้วก็จะเป็นข้าวปลายนะ เขาจะมีสามระดับ โดยที่ปรับโดยตรงตะแกรงนะ เป็นขนาดย่อมเยาครับพี่น้อง เอาไว้ใช้ในครอบครัว ตัวนี้ก็จะเป็นตัวข้าวเปลือกที่ลงมานะครับ แล้วก็มาลงตะแกรงสี แล้วก็ตัวนี้เป็นไอเนาะ เนี่ย ไม่ได้ใช้ไม่ยากครับผม ใช้ไม่ยาก เหมาะสำหรับครัวเรือน หรือว่าใครที่จะสีแบบเอาไปขายหรือยังไงก็ สวยครับ ข้าวสวยเลยแหละ ใกล้หมดแล้ว ข้าวประมาณเกือบครึ่งกระสอบนะ ตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าเปลือก หรือว่าแกลบที่เขาสีออกมาครับ ด้านนอก ไฟ ส่วนไฟครับ เขาแนะนำให้เป็นสายใหญ่กว่านี้นะ แบบนี้กลัวคือได้ แต่ว่ามันอาจจะร้อน ตัวนี้เป็นตัวปรับข้าวให้มันลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะ ชุดสีน่าจะอยู่ตรงนี้แหละ
นี่ตัวปรับข้าว ข้าวลงช้าลงน้อย
อ๋อ เราก็ค่อยดูเอาว่าพอประมาณนะ เราอย่า ถ้าปรับเยอะมันอาจจะดูไม่สวยนะ เนี่ย ว่าข้าวมันสวยเลยแหละ ครับ โอ้ ขาวจั๊วะ ยังสวยครับ โอ้ เนี่ย ข้าวสวยเลย นี่เขาสอนเป็นวิธีใช้นะครับ เป็นวิธีใช้ของสีเล็กนะครับ มาส่งถึงที่ครับผม อ๋อ ตอนนี้คือข้าวมันหมดเนาะ แล้วก็เสียงมันก็เลยเปลี่ยน ไม่แนะนำให้ใช้แบบต่อเนื่องยาวๆ นะ ครับ เอาแค่ไปเรื่อยๆ หรือข้าวกระสอบสองกระสอบ
ดูบน
อันนี้ตัวสับนะตัวสับไฟ เราสามารถ เดี๋ยวถามก่อนเราสามารถสีได้อุ้ย <laughs> สีได้ประมาณกี่กระสอบ
ก็
ที่ให้พักเครื่องได้
2 ชั่วโมงก็ได้ครับ
2 ชั่วโมงเนาะอย่างขั้นต่ำประมาณ2 ชั่วโมงอ๋อ2 ชั่วโมงก็ได้เยอะอยู่
ก็พักสัก
อืม
30 นาที
ครับแต่ว่าเรา ต้องสอบถามแต่ว่าข้าวนี่สวยฮะพี่น้องดู
สวย
นี่เห็นไหมฮะ
แต่
นี่เขารองเข้าปลายสามที่เลย
อันเนี้ยไว้ให้หมาพอดีเลยเนี่ย
เนี่ยหุงไอหุงให้มาให้ไก่กินก็ได้ไก่เยอะแยะเลย
ไว้ใช้ <laughs>
<laughs> ดูเลี้ยงไก่ไข่แต่ไม่ไข่ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรมันไม่ไข่
อืม
สวยงามครับ
นี่จะบอกเวลาถ้าเราหยุด
ครับ อ่ะ
เวลาจะสีต้องสีให้หมดเกลี้ยงเลยนะครับครับแต่ว่าถ้าจะ ไอ้ตะแกรงมันติดมันเลย เดี๋ยวหาเหล็ก ยาวๆเข้า ถ้ามันติด
ถ้ามันติดเนาะอ๋อนี่ก็คือเปิดตรงนี้
เนี่ยมันติดเลย
อ่า
แต่ถ้าไฟมาเต็มอะยังไงก็ไม่เป็นไรแต่นี่ผมไฟมันมาไม่เต็มไง
อืม
ถ้าสายเส้นใหญ่อะผมจะเปิดสุดเลยอันนี้
อืมอืมอืมแต่ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ไฟมาไม่เต็มไง ก็น่าก็ได้อยู่ได้
อันนี้คือเปิดสุดได้แค่ไหน
ไม่เปิดจริงๆถ้าไฟมันเต็มมันเอาออกเลยอย่างนี้ก็ได้แต่อันนี้มัน
เปิดเอาออกเลย อ๋ อ
ผมกลัวไฟมาไม่พอไงก็เลยเปิดแค่ประมาณนี้ แต่ลองตอนที่เรา
อ๋อคือเปิดสุดเนี่ยคือข้าวลงเยอะใช่อ๋อ วันนี้ก็ ปรับไว้ครับผมปรับไว้
ก่อนที่เราจะสีเราก็ปล่อยตัวนี้ก่อนนะเปิดตัวนี้
อ่า
แล้วก็ปรับไปเรื่อยๆให้ข้าวมันลงมาตรงนี้ประมาณสัก
อ๋อ
มันลงนี่นะลงอยู่นี่ประมาณเกือบ
ครับ
จะครึ่งหรือเกือบเต็มก็ได้แล้วทีนี้เราค่อยเปิดตัวนี้
อ๋อ
แล้วก็เสียไปเรื่อยๆที่ว่าเม็ดข้าว
อืม
ตัวนี้เราก็
นะ
ดูไว้อย่างเดียว
เอาดูที่ความพอดี
ใช่ครับแล้วทีนี้เราต้องดูตัวนี้บ่อยๆด้วย
ดู
อันนี้ดูเยอะแกะมันนั่นนี่
ครับตัวแกบครับตัวนี้ที่เขาใส่ไว้
เป็นลำเลย
อ๋อเป็นบทเลย
ใช่ครับ
เราสามารถที่จะ
ถ้ามีอุปกรณ์มีอะไรมีอุปกรณ์
เอาไว้ใช้อ่า
ก็ได้เลย
โอ้อย่างดีครับพี่น้องครับก็ ถือว่าเป็น ของดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับ ใครที่จะเอาไปใช้พวกรำ ผสมอาหารเนาะ
ใช่ใช่
โอเค นี่ฮะสามอย่างนะมันจะมีสามอย่างนะพี่น้องครับเนี่ยสวย อันนี้เบอร์รองอันนี้แล้วก็เป็นข้าวปลาย
ครับผมใช่
ข้าวปลายที่เขาที่มันตก คัดออกลงจากรูตรงนี้ โอเคครับ ในการสาธิตมีอะไร
ไม่ต้องใส่ก็ได้
อ๋อขาที่ใส่รองล่างอ๋อได้ได้
ใช่ใช่ครับ ถ้าใส่มันก็ดี มันจะไม่ยกแรง
อ๋อแต่ว่าใส่ไม่ได้ใส่ยากอะไรเนาะ
ไม่ยากก็แค่เรียงกันใส่ทีละข้าง
อืม เรียงใส่ทีละข้างเลย
แต่ถ้าเกิดแนะนำให้ใส่เส้นใหญ่กว่านี้หน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไฟมันจะได้มาเต็ม
ครับครับ
ครับผม แต่นี้มัน เล็ก
อืม
แต่ว่าเปิดไปเรื่อยๆทางไหนเนี่ยแต่ถ้าอยากเปิดแบบเต็มที่ก็แนะนำให้ใส่เส้นใหญ่ใหญ่กว่านี้หน่อย
ครับครับ ครับ อ่ะ นี่ฮะก็ คำแนะนำจาก คนขายเนาะก็เดี๋ยวเราจะขยับเครื่องตัวนี้ไปข้างในเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้ ขยับให้หันหน้ามาฝั่งนี้เนาะ หรือว่าฝั่งไหนดีฝั่งนี้แหละเนาะ
อย่างนี้
เพราะว่า ตัวข้าวเราจะได้รองฝั่งนี้โอเค
เก็บตัวนี้จะให้มันตันตรงนี้แล้วพี่ไม่งั้นมันจะพุ่งขึ้นนะ
เอา ครับ อ่า
เนี่ยแล้วเราพยายาม เคลียร์ให้มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เลยให้มันอยู่อย่างนี้
อืม อืม
เนี่ยเจ้า
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ส่งถึงที่แล้วนะครับสำหรับเครื่องสีข้าวขนาดเล็กนะครับ จะเป็นเฉพาะครัวเรือนครับผมโอเคบ๊ายบายครับ
กลับตรงนี้แล้ว